เคล็ดลับเพื่อให้นอนหลับสนิทดีและตื่นง่าย พวกคุณนอนหลับตอนกลางคืนกันยังไงบ้าง หลับสนิทดีหรือว่าพลิกตัวไปมาตลอดทั้งคืน แล้วตอนเช้าล่ะเป็นยังไง คุณเป็นคนตื่นง่าย หรือว่าการตื่นนอนเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง กดปุ่มไลค์ได้เลย ถ้าพวกคุณมีปัญหาเวลาต้องพาตัวเองลุกขึ้นจากเตียงในตอนเช้า การนอนหลับให้ดีเป็นส่วนสำคัญของชีวิต ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคุณได้เลย การนอนหลับที่ดีมีความสำคัญเท่าๆกับการกินอาหารที่มีประโยชน์หรือออกกำลังกายด้วย ยิ่งกว่านั้นการนอนหลับไม่สนิทก็อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองของคุณ การทำงานโดยรวมของฮอร์โมน และประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรค และทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่เพราะจังหวะชีวิตของคนยุคใหม่ ปริมาณและคุณภาพการนอนหลับถึงได้ตกลงฮวบฮาบอย่างน่าหวั่นใจ เพราะว่าคนมากมายเริ่มเกิดอาการนอนไม่พอ ถ้าพวกคุณเป็นหนึ่งในนั้น เรามีสูตรมหัศจรรย์ในการนอนหลับมาช่วยทำให้การนอนหลับของคุณนั้นสมดุลขึ้น ขณะเดียวกันก็ทำให้คุณตื่นนอนในตอนเช้าได้ง่ายขึ้นด้วย หวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้คุณได้พักผ่อนตามที่ต้องการได้ในที่สุด แล้วเราก็มีโบนัสที่น่าสนใจเตรียมมาให้คุณด้วยนะ นั่นคือความลับของท่านอนที่ดีที่สุด ไปดูเคล็ดลับเหล่านี้เพื่อให้ตื่นนอนตอนเช้าในวันพรุ่งนี้ได้อย่างสดใสกันเถอะ ทุกคนเคยได้ยินชื่อบล็อกเร็วเกินไปที่จะลุกขึ้นไหม บล็อกนี้เขียนโดยเทรนเนอร์ออกกำลังชื่อเครกบาเลนไทน์เป็นบล็อกเกี่ยวกับการกินอาหารและนอนหลับให้ดี ซึ่งเขาพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าสูตร 10 3 2 1 0 ขึ้นมา เพื่อให้ใครก็ตามได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มและรู้สึกสดชื่น พลังงานเต็มเปี่ยมในวันถัดมา เขาเชื่อว่าการนอนหลับให้ดีตามอุดมคติ ควรเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางวัน ใช่แล้ว พวกคุณต้องเตรียมพร้อมสักนิดก่อนที่คุณจะปิดไฟนอน แล้วนี่ก็คือความคิดที่เขานำเสนอนะ 10 ชั่วโมงก่อนเข้านอน นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้เพื่อชำระกระแสเลือดของคุณให้ปลอดจากสารกระตุ้นที่มีอยู่ในคาเฟอีน ถึงจะแค่นิดเดียวก็อาจเพิ่มพลังงานส่วนเกินที่ไม่จำเป็นให้ร่างกายของคุณมากเกินไป ยิ่งกว่านั้น คาเฟอีนยังไปกระตุ้นระบบประสาทของคุณ และอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณไม่สามารถผ่อนคลายความคิดในตอนกลางคืนได้ ดังนั้นห้ามดื่มกาแฟ ชาเขียวหรือชาดำ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง หรือช็อกโกแลตตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป ห้ามเด็ดขาด อย่าลืมเติมนิโคตินลงในรายการด้วยนะ เพราะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยกว่านิโคตินจะหมดไป ซึ่งมันยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่รบกวนการนอนหลับในตอนกลางคืนของคุณ 3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน ถ้าเหลืออีกแค่ 3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน อย่ากินอะไรหรือว่าบริโภคแอลกอฮอล์ ร่างกายของคุณจะต้องใช้พลังงานมหาศาลในการขจัดสิ่งไม่ดีในแอลกอฮอล์และย่อยอาหารมื้อดึกออกไป เมื่อเป็นแบบนี้ระหว่างช่วงกลางคืนที่คุณอยู่บ้านเพื่อพักผ่อนหลังการทำงาน ร่างกายของคุณก็จะยังคงทำงานอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าแอลกอฮอล์จะทำให้คุณรู้สึกง่วงในตอนกลางคืน แต่ที่จริงก็เป็นสาเหตุที่รบกวนการนอนหลับของคุณด้วย ผลก็คือคุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนใช้เวลาตอนกลางคืนเป็นแรงงานทาสในเหมืองถ่านหินเลยล่ะ 2 ชั่วโมงก่อนเข้านอน ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ห้ามทำงานและห้ามคิดเรื่องงาน ทิ้งไว้ก่อนค่อยทำพรุ่งนี้ จริงๆแล้วก็อาจจะเลิกคิดไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้ายังมีความคิดอะไรรบกวนคุณอยู่ ให้เขียนสิ่งที่อยู่ในความคิดของคุณลงไปให้หมด และวางรายการนั้นไว้ข้างๆ แบบนี้ถึงจะเป็นวิธีปฏิบัติที่ดีในการจัดการกับความเครียด เทคนิคการทำสมาธิก็ช่วยให้ร่างกายและความคิดของคุณผ่อนคลายได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีกลยุทธ์อีกมากมาย อย่างการฟังเพลงแนวผ่อนคลาย อ่านหนังสือ หรือแม้แต่นวดผ่อนคลาย ให้ลองทำทั้งหมดนั้นดู และเลือกแบบที่เหมาะกับตัวคุณที่สุด แล้วก็ช่วยแบ่งปันตัวเลือกของคุณลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอด้วยนะ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ห้ามจ้องจอทีวี คอมพิวเตอร์ หรือว่าจอโทรศัพท์มือถือเลย ถึงแม้ว่า Facebook Twitter และอีเมลของคุณจะเรียกร้องให้คุณสนใจ แต่ก็ห้ามทำเด็ดขาด ปล่อยให้ดวงตาและสมองของคุณพักผ่อน สภาพแวดล้อมที่ดีในการพักผ่อนอาจเป็นทางแก้ปัญหา ทำให้ห้องของคุณเย็น มืด และเงียบเข้าไว้ การมีอยู่ของแสงใดๆในห้องอาจทำให้เกิดปัญหาในการนอนหลับได้ การใช้ผ้าม่านตัดแสงรบกวนและที่อุดหูลดเสียงอาจช่วยให้คุณทำตามเป้าหมายได้ดีมาก คุณจะเพิ่มส่วนประกอบอื่นๆ ที่ช่วยให้ผ่อนคลายในห้องของคุณด้วยก็ได้ ของอย่างเช่น ก้านไม้หอม เครื่องเพิ่มความชื้น หรือแม้กระทั่งพัดลม อาจเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยในการนอนหลับของคุณ กิจกรรมเพื่อให้จิตใจสงบบางอย่าง อย่างเทคนิคการผ่อนคลายก็อาจเป็นตัวช่วยที่ดีได้ นาทีที่0จนกระทั่งนาฬิกาปลุกของคุณดัง กริ๊ง คุณไม่ชอบเสียงนาฬิกาปลุกของตัวเองใช่ไหม คุณลุกมาตั้งใหม่ในอีก10นาทีต่อมาทุกเช้าเลยหรือเปล่า คุณไม่ควรทำแบบนั้นนะ ปิดนาฬิกาปลุกของคุณแล้วก็ลุกขึ้นเดี๋ยวนั้นเลย อย่าหลงติดกับการกดเลื่อนนาฬิกาไปเรื่อยๆ การลุกขึ้นหลังจากปิดนาฬิกาปลุกทันทีจะช่วยให้คุณเคยชินกับกิจวัตรพื้นฐานนี้ การกลับไปนอนต่ออีก10นาทีเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าน้อยลง ในเมื่อคุณต้องขยับตัวอย่างเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ให้พยายามตื่นเวลาเดิมในทุกๆเช้า อย่าทำลายนาฬิกาชีวภาพของตัวเองในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หลังผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ บางทีคุณอาจไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกอีกแล้วก็ได้ โบนัส ท่านอนท่าไหนที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุด ท่าทางการนอนหลับในตอนกลางคืนของเราอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความรู้สึกของเราได้ ให้นอนหงายถ้าคุณอยากเป็นหนุ่มสาวไปนานๆ ท่านี้จะทำให้เกิดรอยเหี่ยวย่นและตีนกาน้อยลง เพราะว่าไม่มีแรงกดทับบนใบหน้า แถมท่านี้ยังช่วยดันหน้าอกของคุณ ซึ่งป้องกันการหย่อนคล้อยได้ด้วย